ผักสลัดนะคะ สีสัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Watt Chano ค่ะ วันนี้จะขอนำเสนอเมนูที่สามารถลดน้ำหนัก สามารถลดความอ้วนสำหรับสาวๆที่ต้องการทานในตอนที่ควบคุมน้ำหนัก ก็คงจะหนีไม่พ้นเมนูสลัดผักแน่ๆเลยใช่ไหมคะ นอกจากสลัดผักแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะเติมผลไม้ลงไป แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปได้ด้วยนะคะ วันนี้จะเป็นมหกรรมกินผักอีกแล้วนะคะ พริก3สี พริกหวาน3สีนะคะ หัวหอมใหญ่แล้วก็อันนี้เป็นน้ำสลัดชนิดซอง อันนี้เป็น แครอท มะเขือเทศ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นอะโวคาโด บีทรูทนะคะ บีทรูทสีแดงนะ สีเข้มมากเลย นี่ค่ะ ตัวเขาอะเป็นสีแดง หั่นเสร็จแล้วค่ะ ดูดิ สีแดงแป๊ดเลย แล้วก็จะใส่ โยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตรสธรรมชาตินี่แหละ แล้วก็ปลาทูน่าชิ้นใหญ่ในน้ำซุปญี่ปุ่น จริงๆก็เคยกินแต่ในน้ำแร่หรือในน้ำมันอะไรเงี้ยเนาะ แต่นี้บอกว่าในน้ำซุปญี่ปุ่นก็โอเคแหละ ก็มีน้ำมันมะกอก แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ พริกไทยป่นของเรานี่แหละ นะคะ อันนี้เป็นสลัด เดี๋ยวจะมาลงมือทำกันเลยค่ะ หั่นผักเป็นชิ้นลูกเต๋าเลยนะคะ จะดูว่าจะใส่เยอะไหม ใส่ครึ่งซีก พริกมันชิ้นใหญ่มาก ใส่ไม่ถึงลูกนะคะ ใส่ไม่ถึงครึ่งลูกนะคะ แครอทนี่ค่ะไปต้มดีกว่า ไปลวกให้สุกเนาะ เพราะว่าผักอย่างอื่นมันสดสดหมดแล้ว บางคนที่ไม่คุ้นกับการที่กินผักสดมากๆนะคะ ก็จะ อาจจะมีอาการท้องอืดนะ ก็ใช้วิธีต้มก็ได้ค่ะ ลวกผักเนาะ แล้วก็หัวหอม หัวหอมก็จะลวกดีกว่า หัวหอมก็จะต้ม ให้สุกดีกว่าเนาะ หัวหอม หั่นยังไงดี หั่นยาว หัวหอมหั่น ประมาณนี้ สตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่เด็ดเปลือกออก <laughs> เด็ดใบออกสักหน่อย สตรอเบอรี่นี่ อ๋อ ใส่ทั้งลูกเลยก็ได้นี่เนาะ ใส่ทั้งลูกแล้วกัน ลูกไม่ใหญ่มากแต่ก็หวานดีนะคะ หน้านี้เป็นหน้าสตรอเบอรี่ค่ะเพื่อนๆ หน้าหนาว ใส่ไปทั้งลูก ผักหลายๆสีก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ เป็นพริกหวาน เขียวแดงเหลือง แล้วก็อันนี้เป็น หัวหอมใหญ่ที่ต้มสุกแล้วนะคะ แครอทต้มสุกแล้ว บีทรูทต้มสุกแล้ว อันนี้สตรอเบอรี่ไม่ได้ต้มนะ มะเขือเทศ แล้วก็อะโวคาโดค่ะ ส่วนอื่นๆก็ยังมีอีกนะเนี่ย ยังจะมีผักเขียวอีกนะคะ ผักเขียวยังไม่ได้หั่นเนาะ เดี๋ยวเรามาหั่นผักเขียวกันก่อน ผักสลัดนะคะ ผักที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นผักคอสนะคะ แล้วก็กรีนโอ๊กซึ่งนิยมนำมาทำเป็นสลัด เพราะว่าผักทั้งสองชนิดเนี่ยจะมีความกรอบ แล้วก็ไม่มีกลิ่น ไม่มีรสอื่นนะคะ จะมีรสหวานนิดนึง อันนี้เนี่ยเป็นผักที่มีวิตามินซี วิตามิน B แล้วก็ไฟเบอร์สูง ช่วยเรื่อง บำรุงสายตา ช่วยบำรุงกล้ามเนื้อ แล้วก็เส้นผมได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เป็นผักที่มีแคลอรี่ต่ำมากๆ แถมยังรับประทานง่าย ผักเนี่ยค่ะ เป็นผักสลัดใส่ได้ทุกผักเลยนะคะ ถ้าใครชอบผักไหนก็ใส่ได้เลยนะคะ ที่หั่นชิ้นเล็กเนี่ยเพราะว่าพื้นที่มันจำกัด เราเวลาที่เราใส่ ชามผสมแล้วเนี่ยมันจะได้ ใส่ได้เยอะๆ เยอะไปไหม สลัดก็คือยำอ่ะนะคะเพื่อนๆ ใส่มะนาวลงไปด้วย โหมะนาวนี่ลูกนี่ดีมากเลย บีบมะนาวลงไปนะ กลิ่นจะได้แบบ หอมแล้วก็เปรี้ยวนะคะ เราจะมาผสมน้ำสลัดกันนะคะ น้ำสลัดชนิดซองค่ะ อันนี้ใส่น้ำมันมะกอกมาแล้วนะ น้ำมันมะกอกประมาณ 2 ช้อนโต๊ะเนาะ มันจะมีรสเปรี้ยวเล็กๆ แต่ว่าวันนี้อยากจะเพิ่มความเปรี้ยว พี่วัดก็เลยเติมน้ำมะนาวเข้าไปนะคะ ละลายในน้ำมันเลยค่ะ ละลายเป็นอย่างนี้ แล้วก็บีบมะนาวลงไปนะคะ สลัดก็คือยำเนาะ ยำฝรั่ง แต่ยำแบบของเราก็จะ รสจัดจ้านนิดนึง ใครที่ชอบเผ็ดก็ใส่พริกลงไปได้นะคะ ใส่เข้าไปเท่านี้ เปรี้ยว คือ รสมะนาวเนี่ย มันจะไปผสมกับส่วนผักต่างๆนะที่เราเตรียมไว้อะเนาะ มันก็จะพอดี ทีนี้เราก็จะมาผสมเป็น สลัดกันนะคะ ผสมในชามผสมเลยค่ะ มาดูอีกนิดนึงนะคะ ผักที่เราหั่นเสร็จแล้ว อันนี้เป็น ปลาทูน่ากระป๋อง น้ำสลัดซึ่งผสมแล้วนะคะ ผสมกับ สลัดซองอ่ะ ผสมกับน้ำมันมะกอกแล้วก็บีบมะนาวลงไป อันนี้เป็นโยเกิร์ตนะคะ ใส่น้ำสลัดลงไปก่อนนะคะ ในชามผสมเนาะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ผักน้อยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องเติมผักอีกหรือเปล่า แต่ผักยังมีอีกเยอะนะคะ คนให้เข้ากับ ผักกับสลัด ผักกับน้ำสลัดให้เข้ากันก่อนนะคะ น้ำมันมะกอกนี่จะเป็นตัวช่วยทำให้น้ำสลัดเกาะกับเนื้อผักได้นะคะ ทีนี้ ก็จะใส่ผักพวกนี้ลงไปนะคะ โอ้โห เยอะแยะมากเลย โอ้ยใส่ทุกอย่างลงไปนั่นแหละ สรุปแล้วก็คือใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ สีแดงนั่นคือบีทรูทนะคะ น้ำเขาจะเป็นสีแดงมากๆเลย อย่าคิดว่าน้อยนะคะเนี่ย สีแดงแป๊ดเลย <laughs> เดี๋ยวผสมไปรอบนึงก่อนเนาะ โอ้โห น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เนาะ ถ้าเราไม่ชอบกลิ่นฉุนของหัวหอมใหญ่นะ เรานำไปต้มก่อนนะคะ ต้มให้สุกก่อน เนี่ย เขาก็จะไม่มีกลิ่นฉุน แล้วจะออกรสหวานด้วย อร่อยอีกแล้ว ทีนี้ก็จะใส่ อันนี้เป็นปลากระป๋องทูน่าเนาะ เอาไปอุ่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเราไม่ค่อยคุ้นที่จะกินของที่เปิดจากกระป๋องแล้วกินเลยเนาะ แล้วก็ต้องเอาไปอุ่น เอาไปต้มก่อน มันเป็นน้ำที่อยู่ในน้ำซุปญี่ปุ่นว่างั้น พี่วัดก็เลย ต้มลงไปเลย ว้าว ก็คือยำนี่แหละค่ะ น่าทานไหมคะ น่าทานไหม เนาะ อยากชิมอ่ะ ขอชิมก่อนนะ อร่อยอีกแล้วอ่ะ อร่อยจัง สีสันสวยเนาะ นี่ใส่มะเขือเทศลงไปอีกนะ สียิ่งสวยใหญ่เลย ชิม ขอชิมอีกที ทีนี้ก็มาตักใส่จานเสิร์ฟเลยนะคะ อร่อยมาก ใส่อะโวคาโดทีหลังนะคะ เพราะว่ากลัวว่าจะมองไม่เห็น กลัวว่าอะโวคาโดจะเละ อะโวคาโดนี่เขาเนื้อดีดี เนื้อเนียนนะคะ แล้วก็ ยังมีสตรอเบอรี่อีกนะ สุดท้ายก็ใส่โยเกิร์ตลงไปนะคะ โยเกิร์ต ใส่โยเกิร์ตราดลงไป ก็จะได้สลัดจานอร่อยแบบนี้นะคะ เห็นแล้วก็อยากชิม เอา แมวก็จะกินสลัดหรอ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะเมนูนี้เหมาะสำหรับเป็นอาหารมื้อเย็นนะคะ หรือบางคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่เนี่ยอาจจะทานสลัดไปก่อนรองท้องไปก่อนนะคะ จะได้ทานข้าวได้น้อยนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ